ดีจ้ามื้อนี้นะคะแอนสิมากินอ่าใส่กรอกอีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะใส่กรอก มันหลายนะคะเดี๋ยวแอนสิแบ่งไปแช่ในซองฟรีซเอาไว้ซองซองแช่แข็งนะคะ นะคะก็สิกินมื้อนี้กินสามกับพ่อมันก็สิได้นะคะเป็น สามสามสามแล้วก็ ผักคะน้านะคะแอนบอกแอนเว้าให้สู่ฟังอ่าคลิปเบิ่งหนึ่งหันนะคะผักคะน้ามันหลายก็เลยสิเอามาผัดใส่ผักคะน้าใส่แครอทแล้วก็ ใส่เห็ดอันนี้นะคะ ใส่เห็ดเนี่ยค่ะ น่าสิเป็นเห็ดคนญี่ปุ่นนะแอนว่านะหรือของคนเกาหลี อ๋อของประเทศเกาหลีจ้ะ เกาเกาหลีส่งเข้ามาเห็ดอันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปหั่นผักหั่นใส่กรอกแล้วก็ไปเตรียมผัดกันจ้ากระทะร้อนแล้วแอนใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่ไปเลย กินแต่แนวเก่าๆแล้วจ้ะ ใส่กระเทียมบ่ต้องให้ไหม้เลยจ้ะผัดให้หอมแล้วก็เอาลงไปเลยใส่กรอก เพราะว่ากระทะแอนมันร้อนนะจ้ะ วันนี้เน้นผักนะคะเน้นผักคะน้าแอนสิกินผักคะน้าหลายๆนะคะวันนี้ ใส่กรอกกับใส่กรอกกับให้พ่อบ้านกับโอเว่นกินหลายๆแอนกินแอนกินผักหลายๆเอาแอนมัก ผู้ใดมีหมูมีไก่ก็ก็เลือกสรรไปนะคะเผอิญพวกแอนมีใส่กรอกใส่กรอกนี่บ่คือใส่กรอกบ้านเฮาเลยจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ใส่ข้าวมันเลยบ่สม สิฟ้าไปแล้วรสชาติคล้ายๆกับลูกชิ้นนะคะ ค่ะผัดใส่กรอกไปให้สุกจ้ะเดี๋ยวเฮามาปรุงรสกัน เริ่มสุกนะคะแอนเอาผักลงมาเลยค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆนะคะมื้อนี้ ง่ายๆสไตล์ Ann Hancock นะคะ แอนบ่มักผัดเห็นเป็นน้ำตรงเลงนะคะแอนสีจังสี่เราบ่เพิ่มน้ำบ่เพิ่มหยังใส่ไปเลยจ้ะ ฮอต <laughs> ซอสหอยนางรมค่ะนี่ค่ะ oyster sauce นะคะ oyster sauce แอนใส่ยี่ห้อเอาเราสิใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวค่ะ light soy sauce นะคะ ใส่ไปนิดหนึ่งค่ะไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลสิหมดแล้ว ใส่น้ำตาลไปปรับรสชาติค่ะ นะคะ ผงไก่ค่ะ ผงไก่คนอนะคะ อยู่นี่ก็มีผงไก่คนอกินนะคะ แต่ว่าแต่ว่าซื้อร้านเอเชียสีได้เป็นผงไก่แบบบ้านเฮานะคะ ถ้าไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปในนี่สิเป็นอ่าสิเป็นคือแบบเอามาเฮ็ดน้ำซุปกินนะคะ ใส่พริกไทย พริกไทยดำค่ะ ใส่ไปเลยเยอะๆเลยของชอบ ใส่เกลือเพิ่มรสชาติเค็มนิดหน่อยนะคะ วันนี้ไม่ใส่น้ำปลา ใส่เกลือแทน แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็สิได้ประมาณนังสี่เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เป็นยังไงจ้าสีสัน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจ้ากินข้าวกับผัดคะน้าใส่ใส่กรอก ใส่กรอกก็คือใส่กรอกบ้านเฮาดอกจ้าเขาเจ้าบ่ใส่ข้าวมันก็เลยบ่สม มันคือลูกชิ้นนี่ล่ะ
Mm.
เฮ็ดกินง่ายๆจ้ะ
These sausages are good, aren't they?
อือฮึ You like the sausage?
Yep.
แม่นบ่ You like sausage?
Yep.
Go on some Superstore.
Superstore.
Mm. Mm.
อืม
Oyster mushroom, everything. Mm.
เนาะพากันกินเสียงดังขออภัยเด้อค่ะเผอิญว่ามีอั่นบางคนเขาเจ้ารับบ่ได้นะคะ ในการกินเสียงดังของพวกแอนก็บ่เป็นหยังจ้ะก็เข้ามาเมืองโลด กินเสียงดังก็บ่เป็นหยังนะจ้ะกินเสียงดังแต่ว่า friendly ค่ะ <laughs> I say eat loud but we friendly. <laughs> อืมผักมันสดไหมจ้ะ แครอท Good.
Mm.
How you eat carrot not loud?
Whoa! What the heck?
อย่างนี้ชัดปะจ๊ะ กลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วเด้เดี๋ยวนี้
Tonight,
อืม
Owen and I, Owen gets to try his new Traxxas
อืม
for his birthday. Not new, it's used. So no opening, no box.
อ๋อ Have to tell them โอเว่นโอเว่นวันเกิดว่าแม่นมื้อนี้เด้อค่ะ เดือนหน้าแต่ว่าพอเพิ่นไปได้ของเล่นมาก็เลยเอามาให้ลูก
Big like mine.
รถบังคับ
You got it from your boss or Brian?
Mm-hmm. My boss's boss.
What? So you have another boss.
With LiPo batteries. Supercharged batteries.
Faster than yours.
It's gonna be scary.
แจ่ว แจ่วปลาแดก
Mm.
อืม
It could be faster than the car.
With two LiPo batteries, set on normal speed, go fifty miles an hour.
For how old that thing?
I don't know, a year, maybe two.
Yeah.
Not even.
Like fast as the car?
We'll go fifty miles an hour.
That was like fast as a car, right?
อืม
Like that one?
อืม
That's like thirty miles an hour. Not even twenty-five. You're not gonna get to go that fast 'cause there's not a big enough space to do it on.
That is... I'm gonna break it if I crash into a wall.
You, my friend, get training mode.
อืม
Like always, we always have put it on training mode because where we go in the forest, you cannot go fast like that.
What about in an empty, with no cars, peaceful, and quiet road? How, try it one.
Where's that?
How about that? Then can I go super fast?
Hmm.
ทั้งแถวนั้นเป็นตาห้องอืม
Oi.
กินหมดละจะเกลี้ยง กินเสียงเจ็บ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 ว่าเป็นหยังนะจ๊ะเนาะให้อภัยกัน
Mom?
หึ
No.
You done? เอ้าก็มากินแตงก็เป็น
I don't know. I'm just gonna eat that.
แครอท
I'm just gonna eat that after, so him so. Sweaty cup, and please subscribe to my mom's channel Ann Hancock. Thank you, <laughs> and bye bye.
Is it on?
<laughs> Yeah.
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ And bye. <laughs>
ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแบบบ่รู้โตโอเว่นโอเว่นปิดคลิปให้ก่อนเลย
Yeah.
กินหมักแตงกับหมักแครอทไปแล้วจ้า ไปอีหลีแล้วจ้าบ๊ายบายนะคะ ขอให้สุผู้สุคนจ้ามีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงจ้าแล้วก็มีเงินมีงานทำจ้าบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ
Sausage, bye bye.
Sausage bye bye. จ้าอาหารมันเหลือนะคะแอนก็เลยมาอันห่อข้าวให้พ่อบ้านนี่นะคะเฮ็ดคือเด็กน้อยปะคือสมัยเขาเรียนหนังสือปะจ้ามีข้าวแล้วก็บางนี้ไว้ใส่แนวกิน แล้วเพิ่นก็สิได้เอาไปใส่ไมโครเวฟมื้ออื่นเช้านะคะ นี่จ้าเรียบร้อยจ้านะคะก็สิได้จังสี่ เป็นอาหารกลางวันของคุณพ่อบ้านนะคะ หน้าตาดีปะจ้าจ้าบ๊ายบายอีหลีแล้วจ้าบัดนี้ มีความสุขสุผู้สุคนด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า